ค่อย
แกะเลยแกะเลย
เดี๋ยว แมวผู้ตายคนนี้
อุ้ยตายอยู่มันนั่งพอๆอยู่หั่น
มาเพราะคือนั่งอยู่
รุ่นนี้มันยังมีขี้อยู่
โอ้
มาแกะอี
อ๋อแม่มัน
อุ้ยอ๋อ ค่อยตื่นวะ
เอาแกะแกะ
ได้ยีบเราได้ผลอะไรยีบหาควายานปะเนี่ย
เจ๊ทางหมองมันมีอันจุดเห็นไหมนี่จุดแบบนี้
ทางเรือ โอ้ย แกทางนี้
นี่
ขี้มาเอานี่
ที่ดิน
ฮะเด
แกะมา อุ้ย
คอยบัวมือ
ตัวนี้
ฮะเราหนีแม่ ฮะมึงมันตีลังกา คอยปาดก้นมันบ่ อ๋ออ๋ออ๋อ
แกะแกะ
เห็นแล้วนะคะ
อืม อืม
อุ้ยลุบเลย หัวมันปลอดอยู่
อืม
เดี๋ยวมันสิเป็ดจะลุกลง
อืม
ตัวนี้ตัวดำพี่มันมีขี้อะเจ๊ว่ามันขี้น่ะ มันขี้นี่นะ
อืม
รู้ไหม
อืม เอาหน่วยสุดท้าย
ทางนี้เหรอ
อืม
ไอ้ตัวนี้ตัวดำปิ๊ดปี้เลย
อืม โอเค
ตัวนี้ว่าขี้อยู่ เอาลงน้ำเลยเหรอ เอาลงเอาลง ยุบได้เหรอเจ๋ได้ อือหือ เบื้องมันว่าขี้อยู่ตัวนี้ มายุบไหม ขอยาต
เอาลงน้ำให้มันอันนั้น
ถ้ามันตาย
ให้มัน
ยุบไหมไอ้เจ๊
เอา ขี้ไข่มันออก ก็ล้าง
ขอยาน โยเกินว่ามึงตัวเยอะแหละอันนี้ก็ได้
อือหือตัวนี้
โอ้ยกูดลงไหม
ตัวนี้ยังขี่ลายอยู่
ตัวนี้มันอ้อ ฮานะ